ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะเพิ่มแถวนะคะทุกคน เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะปิดงานก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการ รอหอเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวัดกันนะคะ อืม ทุกครั้งเวลาที่เราจะเอาเข็มออกจาก เอ่อ ตัวงานนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะ ก็ใช้ที่คั่นลายนี้แหละค่ะ คล้องไว้อย่างนี้นะคะ กันมันแบบหลุดลันไปอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ใช้เป็นหลักเซนนะคะ นี่ อู้ สิบห้าเป๊ะค่ะทุกคน สิบห้าเป๊ะนะคะ อันเนี้ยเราจะถัก เอ่อ จริงๆอ่ะ ลูกค้าวัดศีรษะมาให้หนิงอ่ะ ห้าสิบสี่เซนใช่ไหมคะ แต่ว่าด้วยความที่หมวกพวกนี้นะ ไม่ควรจะใส่หลวมเกินไปใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างหนึ่ง เราถักนะคะ ให้มันได้ ห้าสิบ เซน เพื่อที่เวลาใส่นะคะ มันก็จะขยายได้อีกนิดนึงใช่ไหมคะ มันก็จะแบบใส่กระชับหัวพอดีพอดีเลย แต่ว่าถ้าใครชอบหลวมจริงๆอะนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนเข็มเป็น สามจุดห้า มิลนะคะ ในแถวถัดไปแบบถ้าจะเพิ่มเพิ่มหลักนะ ก็เป็น สามจุดห้า มิลนะ หรือว่าถักให้มันแน่นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ประมาณ สิบเจ็ด เซนอะไรเงี้ย พอได้อยู่ แต่อย่าให้ใหญ่เกินไปนะคะ ของหนิงเนี่ย เดี๋ยวหนิงก็เวลาถักตัวหมวกใช่ไหมคะ หนิงก็จะถักแบบสบายมือเลย ทีเนี้ยงานมันก็จะขยายอีกนิดนึงนะคะ งานอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เซน แล้วเวลาลูกค้าที่มีขนาดศีรษะ ห้าสิบสี่ เซนอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนแบบพอดีพอดีอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ ไม่แน่นไปไม่หลวมไปนั่นเองนะคะ เรื่องน้ำหนักมือนะคะทุกคน เป็นพื้นฐานของนักถักนะคะ เราต้องฝึกตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปรับนะคะ ให้ความแน่นความหลวมอะไรพวกนี้อยู่กับเรานะคะ เอ่อ เวลาที่เราจะแบบปรับลดขนาดงานต่างๆ โดยที่ใช้แพทเทิร์นเดิมเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเข็ม ไม่ต้องเปลี่ยนไหมอะไรใดๆนะ เพียงแค่เราปรับน้ำหนักมือเท่านั้นเอง เราจะเพิ่มลดขนาดเท่าไหร่เงี้ย มันเป็นไปตามใจเราได้เลยนะคะ อันนี้สำคัญ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ต้องหัดถักนะคะ อย่างที่หนิงเคยบอกในคลิปอื่นๆนะว่าต้องหัดถัก เอ่อ พอหนึ่งคออย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันได้แบบน้ำหนักมือที่แท้จริงของเรา เพื่อที่เราจะได้ฝึกลดขนาดเพิ่มขนาดนะคะ ด้วยการที่เราจะดึงแน่นดึงหลวมอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นแถวใหม่กันนะคะ ในแถวที่หก จำ นับ นับก่อนนะคะ มีห้าแถว เราเพิ่มไปห้าแถวใช่ไหม ในแถวที่หกเนี่ยเราจะไม่เพิ่มอะไรใดๆแล้วนะคะ เราจะถักหลักต่อหลักไปเลย ไม่ต้องมีการถักสองครั้งในหลักเดียวกันอีกแล้วนะคะ อันนี้นะ อันนี้เป็นลายพื้นฐานธรรมดาเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครก็คือคนทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ป่วยนะคะ ระยะพักฟื้นนอนเยอะอะไรเงี้ย ก็ลายเนี้ยก็เหมาะนะคะ แล้วก็ใบเนี้ยตั้งใจถักให้ไม่แน่นเกินไปนะ เพื่อว่าเวลาแบบ เออหลายท่านนะ เวลาไม่สบายก็ต้องโกนศีรษะใช่ไหมคะ ช่วงรับยาอะไรเงี้ย ก็จะได้ใส่หมวกตัวเนี้ยนอนนะ จะได้ไม่ไอไม่อะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะ ก็ถักเป็นโซ่สาม แถวต่อๆไปนะคะ ก็จะเป็นโซ่สาม และทีนี้ความยาวของงานอ่ะ หนิงจะถักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า หรือถึง ยี่สิบแปด นะคะ แต่ว่าใบเนี้ยจะถักให้หมดสองม้วนเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบแปด เซนเนาะ เพื่อว่าที่แบบบางทีก็จะพับหมวกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พับขอบ แต่ถ้าไม่พับก็ได้เหมือนกัน มันก็ดึงไปแบบข้างหลังเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่มันจะได้ปิดหูปิดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ถ้าเราทำสั้นเกินไป จริงๆอ่ะทำ ยี่สิบสาม เซนก็ได้ แต่ว่าทำสั้นเกินไปเนี่ย บางทีมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะหนาวตรงต้นคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเราทำหมวกยาวเงี้ย เราก็แบบใส่เฉียงๆไปข้างหลังอ่ะ ก็จะช่วยคุมต้นคอได้ด้วยนะ คือประโยชน์ของหมวกนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ <laughs> เพราะว่าหนิงอ่ะจะใส่หมวกบ่อยมากนะ หมวกพวกเนี้ย คือแบบ ใครที่เป็นหอบหืดหรือภูมิแพ้อะไรก็แล้วแต่เนี้ยแบบ หรือแบบแพ้ความหนาวเนาะ นอนห้องแอร์แล้วไออะไรเงี้ยนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ช่วยได้เยอะ โอเค นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหนิงอะถักหลักต่อหลักไปเลยนะคะ ไม่มีการเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการเพิ่ม เอ่อ ขนาดนะคะ ไม่ ไม่มีการแบบถักสองครั้งอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ พอแล้วใช่ไหม เออ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปถักนะคะ ให้ครบนะคะ ทั้งหมดนะ มันจะต้องมี เจ็ดสิบห้า หลักนะทุกคน ทุกแถวต่อจากนี้นะคะ จนได้ความยาวตามที่ต้องการ ใครจะถักสั้นถักยาวแล้วแต่ จนความยาวตามที่ต้องการนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า หลักเท่านั้น ห้ามขาดห้ามเกินวิธีการก็คือว่าเราต้องถักแล้วก็นับนะคะ นับทุกแถวเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบงานมันยุบนะ งานมันเล็กลงหรือว่างานมันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เออ ถักให้มันครบทุกหลักเราจะได้ขนาดตามที่เราแบบคาดหวังนะคะ คำนวณไว้แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปถักนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาพบกันนะคะ คือทุกคน แถวต่อจากนี้ก็คือจะต้องขึ้นโซ่สามเหมือนกันนะ แล้วก็ถักเนี่ยค่ะ หลักต่อหลักเหมือนกัน แล้วก็จบงานด้วยรอหอ ซึ่งเดี๋ยวท้าย ท้ายท้าย เอ่อ ใกล้จะจบแถวเนี่ย หนิงก็จะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไปถักต่อกันเรื่อยๆนะคะ